ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้แป้งมาตอนสงกรานต์แล้วก็คือคนเยอะมาก ขอชิมก่อน ดีว่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะแป้งมาพัทยาแป้งเลยจะพาทุกคนมากินร้านขนมเส้นคุณย่านะก็คือร้านนี้แป้งก็ไม่เคยมากินเหมือนกันนะคะแล้วก็เห็นใน Facebook เนาะก็เลยตามมากินดูว่าเป็นยังไงแล้วก็คนเยอะมากทุกคนร้านเขาก็จะเป็น feel แบบยังไงอะแบบพวกขนมจีนต่างๆแบบน้ำเงี้ยวน้ำยาน้ำยำยาใต้แกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกของอื่นๆด้วยมียำมีส้มตำอาหารตามสั่งที่เป็นแบบซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย
มีปูมีกุ้ง
มีปูมีกุ้งเดี๋ยวลองชิมกันดูว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกันค่ะ ไปจ้า ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้แป้งมาตอนสงกรานต์แล้วก็คือคนเยอะมาก แล้วก็อันนี้แป้งได้คิว 83 นะคะกำลังรอคิวอยู่ ก็เดี๋ยวสั่งอาหารไปด้วยเลย สั่งเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็มีขนมเส้นน้ำยากะทิ แล้วก็ขนมเส้นน้ำยาใต้ปู แล้วก็ข้าวกะเพราปู ไข่ข้นปูก้อน มีกระเฉดกุ้ง หมูสามชั้นทอด มา4 คน รอคิวค่ะทุกคนคิว 83โอเคค่ะทุกคนตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะชิมขนมจีนก่อน เพราะว่าเขาชื่อร้านว่าขนมเส้นคุณย่า แล้วคือขนมจีนเขาแบบทำสดๆด้วยทุกคน เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไงบ้าง ขอลองกะทิธรรมดาก่อนแล้วกันนะ คือข้นมากอะ หิวมาก ก็เผ็ดอยู่นะ เผ็ดแล้วก็เค็มพอดี แล้วก็คือน้ำยามันข้นมากทุกคน อร่อย เดี๋ยวต่อไป มาชิมอันนี้น้ำยาใต้ ดูปูนะจ๊ะดูปูนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นแบบแกงใต้ก็คือเป็นน้ำยาใต้กลิ่นกะปิแบบชัดมากแล้วก็เผ็ดแบบเผ็ดอะแบบแรกอาจจะหวานนำแล้วตอนหลังก็เผ็ดแล้วก็มีกลิ่นกะปิที่แบบชัดมากทุกคน อันนี้ก็อร่อยทุกคนต่อมาเป็นกระเฉดซึ่งบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูโปรดแป้งมาก และอันนี้ก็คือน่ากินมากด้วย ดีอะทุกคน จ้าจ้า เส้นหมี่อร่อย ต่อไปมาชิมไข่ข้นทุกคนอะไรเป็นไข่ข้นปูนะคะ ซึ่งน่ากินมากอีกแล้ว ขอชิมก่อน ดีว่ะ คือไข่อะมันแบบมันละมุนมากแล้วคือพอมันร้อนๆอยู่แล้วก็แบบ
หมายถึงอากาศร้อน
ใช่อากาศอะร้อนมากตอนนี้จักแร้เปียกหมดแล้วคือเนื้อมันแบบดีอะขอลองใส่พริกน้ำปลาหน่อย ใส่พริกน้ำปลาแล้วแอบเค็มนิดนึงกินเปล่าๆก็คืออร่อยแล้วทุกคนค่ะ มาจ้า อันนี้เป็นกะเพราปูก้อนนะคะ มาชิมกัน กะเพรารสจะไม่ได้จัดมาก ไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดอะแต่ว่าหวานนิดๆ ก็คือเป็นรสชาติกะเพรา basic ทั่วไปเลย แต่ว่าเนื้อปูก็คือสด เนื้อปูคือแบบเป็นก้อนๆ แล้วก็แบบไม่เละอะไรอย่างเงี้ย คือร้านเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าถ้าเกิดเนื้อปูไม่ดีไม่สวยเขาไม่เอามาขาย ถ้ามาวันไหนแล้วไม่มีเนื้อปูก็คือวันนั้นเนื้อปูไม่สวยนะคะทุกคน อย่างสุดท้ายมาแล้วค่ะทุกคนสามชั้นทอด อันนี้เป็นสามชั้นทอดนะ คือมันเยอะมากเลยว่ะทุกคน แล้วเหมือนเขาทอดกับใบเตยเหรอ ใช่ไหมใบเตย คือว่าเนื้อกับมัน ไม่ได้เยอะเกินก็เลยแบบว่าเหมือนมันโอเค แล้วก็กินตอนร้อนๆด้วยส่วนน้ำจิ้มก็จะออกหวานๆนิดนึงจบการรายงานค่ะตอนนี้ร้อนมากแล้วก็คือขาเปียกหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้เช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทั้งหมด 840 บาททุกคน ราคาถือว่าโอเคมากเลยนะ พวกขนมจีนที่เป็นน้ำยากะทิอะไรอย่างเงี้ยก็คือชุดละ 50 บาทอะถ้าใส่ปู อ่ะ 120 ใช่
120
ถ้าเป็นปูก้อนนะ แต่ว่าถ้าเป็นก้ามปูแบบกะเพราก้ามปูเนี่ยก็ 75 บาท ราคาค่อนข้างแบบจับต้องได้มากๆค่ะทุกคน แล้วก็เลยคนแบบค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ก็คือร้านขนมเส้นคุณย่านะคะ อยู่ที่ถนนชัยพรวิถีหนองปรือพัทยา ใกล้แยกทางรถไฟหนองปรือนะคะ เปิด 8:30 ถึง 4 โมงเย็นนะคะ หยุดทุกวันพุธ หรือว่าถ้าเกิดหยุดวันอื่นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะประกาศที่หน้าเพจก็ลองไปเช็คกันดูได้นะจ๊ะ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปกินอะไรที่ไหนของพัทยากันอีกก็เดี๋ยวรอชมกันนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะทุกคน